ละพออยู่ในวงการร้องกล่อมแฟนทุกวันมือ
ยายเวอร์ยายเวอร์ไปได้ลูกน้อย
และคือสัมผัสนั่งฟังแน่น หากวันมีแฟนแฟ นพวกพี่น้องบ่เปิดนายและมีที่แกนแฟนหญิงช้าง ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ลืมอุ้ยเด้นอ โอ้ยละนา
เชิญพระองค์กับพระมเหสีประทับบัลลังก์พระเจ้าค่ะ ยืนโดนบ่ได้เด้ เบาหวานกับความดันสิขึ้น เอาเป็นน้ำมันน้ำเมี่ยงคนอยู่ตลอด
อู้
มาตั้งสิเสียเปรียบคนที่เนี่ย
จักขินคือน้ำข้าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีมเหสีเคียงข้างคอยตุ่มให้ละคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องหอนมีหุ่งใหญ่มาคอยจับ มากินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิเบิดเกียง บ่เห็นอย่างผู้เบิดแผ่บ่เหลือแนวที่สืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จ
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆปทุมราชบ่เสียก่อนน้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะ
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเราทุกวันนี้ กระสับกระส่ายน่ากลัวเหลือเกิน หม่อมฉันกลัว กลัวว่าลูกสาวของเรา เทพธิดาน้อยของเราจะบ่ปลอดภัยแล้วเสียจังไหนดีเพคะ
ใจเย็นๆน้องเอ๋ยต้องมีวิธีแก้ สนมเสนาอามาตย์ทั้งหลาย
ครับ
พวกเจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดกัน
ขุนหมื่นเมือง
ว่า
เอา ขอถวายเดชะพระเจ้าค่ะพระมหาเส
โอ้ย
ตอนนี้หม่อมฉันได้ราชโอรสบูรพามาเลี้ยงดู โอ้โห เสด็จแม่ สมควรแล้วที่เสด็จแม่แสงพระธิดาทั้งเจ็ดพระนางได้เลือกเนื้อคู่ เดี๋ยวหม่อมฉันจะออกตีฆ้องรอบ เฮ้ย วันนี้สู่คนอยู่นะ สู้กะฮู้อยู่ว่าสู้ แต่ว่ามึงฟังหน้าฟังหลังบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
เอา ฟังเนี่ย เพิ่นบ่ได้ลำเรื่องมึงเอาเด้ บ่ได้ลำเรื่องสังทองเงาะป่า บ่ แม่มึงเอ้ย บวกผิดศาสตร์ ว่ามันลำเรื่องเงาะป่า ว่าอยู่ ไป บูรพา เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ โอ้ เพิ่นลำเรื่องจำปาสี่ต้น
เหรอ
เออ
อุ้ย โอ้โห พี่แหลมมึงเนาะ
จำปาสี่ต้นเด้อ
เอ้ย
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดกัน
ขอเดชะพระอาญาประพลเกล้า เดี๋ยวเรื่องนี้หม่อมฉันรับรองว่าพระองค์วางพระทัยได้ ในเมื่อหม่อมฉันจะนำพระธิดาเข้ามาไว้ในกล่อง คนที่อยู่ในกล่องเนี่ยมันจะต้องมีความทนทุกข์ทรมาน เช่นเวลาขี้เวลาตดมันจะต้องเหม็นกุ้มกล่องอยู่เด้
หมายความว่าแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องไปหาสิ่วหาสวรรค์หาขวัญ
ทำไมอะ
เอาจอกองขี้กองเยี่ยวเพิ่นบ่เนาะ
ความคิดที่ดีเลย เอา
เออ
ความคิดแหลมคมมากเลย ไปมาต่อแล้วความคิดเป็นประการใดกัน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ นี่หมายความว่าพระองค์สิเอาลูกสาวยัดไปในกล่อง เพื่อที่สืบรอยทั้งแนว แม่นบ่พระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้ว
แม่น แม่นล่ะเพคะพระองค์ คันบ่เฮ็ดจังซั่น กุ้งใหญ่สิกินพวกเฮาหมดเลยเพคะพระองค์
โอ้ย เขาบ่ได้เอิ้นว่ากุ้ง กุ้ง กุ้ง นกเยี่ยวนั่นแหม กุ้งแม่ใหญ่สิใหญ่กินคนได้ปานนั้น มึงก็หาบอกไปถีบทัวเนาะ
เอาละเสนาอามาตย์ทั้งหลายพวกเจ้าบ่ต้องเถียงกันไปเลย
ครับ
นี่ผมไปเตรียมที่เตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวมาฝากให้เรียบร้อย เพื่อว่าการไปใส่ในกล่องเข้าใจบ่
พระองค์ทรงวางพระทัยเถิดพระเจ้าค่ะเดี๋ยวก่อนหม่อมฉันจะขอไปจัดเตรียมสัมภาระต่างๆเดี๋ยวหม่อมฉันขออนุญาตแจ้งยอดให้กับพี่น้องที่มารวมบุญร่วมงานสำหรับค่ำคืนนี้ในช่วงระหว่างที่หัวหน้าผู้นำทีมงานบอสโจยมนินทร์ครับพร้อมด้วยทีมงานลูกๆพระเอกลงไปแผ่จตุปัจจัยจากพี่จากน้องครับด้วยความสมัครสมานร่วมบุญร่วมกุศลอนุโมทนาบุญนำกันมาสำหรับค่ำคืนนี้เป็นยอดจำนวนเงิน
เลขที่ออก
ท่านได้มาอยู่ไหม 36,212 บาทและเงินกีบลาว 5,000 กีบเอาสู้ๆในความสมัครสมานร่วมอนุโมทนาบุญนำกัน
ตัว
36,212 บาทครับผมขอพี่น้องมีความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมาดื้อ ประกาศดีเจ้าบาทแน่
หัวหน้า
นายอนุวัฒน์ กับเมโท อยู่นี่บอ รับกระเป๋าสตางค์ของท่านที่หลังเวทีด้วย มีเอกสารหลายเลยเอาได้ยินแล้วกับขอไปที่ตอนรับหลังเวทีเด้อเดี๋ยวหม่อมฉันจะนำสัมภาระต่างๆไปให้พระธิดาอำนวยความสะดวกพระเจ้าค่ะ
นี่ไง
รีบไปเถอะเพคะพระองค์เดี๋ยวว่าท่านเหตุการณ์แล้วเพคะ
ไปเลยไปเดี๋ยวลูกสิมาก่อนลูก
แม่แหละพระองค์พูดมากนี่โอ้ยหม่อมฉันตายนี่หม่อมฉันยังบ่ทันได้มีลูกมีเมียอยู่
คิดว่างั้นกูจับถามคือ